พลอยรู้สึกว่าพอเขาทำให้เรารู้สึกเราเป็นคนสำคัญเรารู้สึกเป็นคนพิเศษแล้วเราก็
ค่ะ
อยากตอบแทนเขาบ้างด้วยความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างพี่พลอยพี่พลอยว่าตัวเองคลั่งรักยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้หรอ ก็ดูจากอาการแล้วมันก็เยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ย
รู้ตัวเองเลยเหรอพี่พลอย
หน้าหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ย
เออชอบชอบเพลงเวอร์ชันนี้ไหมคะ
คือ คือมันก็มีทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าพลอยว่าคือคือมันก็ เขาเข้าตั้งแต่ตั้งแต่ตัดสินใจคบกันชีวิตพลอยเปลี่ยนไป
อืม
อืมชีวิตพลอยเปลี่ยนไป มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี
เอาดีเอาดีก่อนพี่
เอาดิเอาดิก่อน
ไม่
พลอย
ทุกอย่างทุกทุกอย่างมันเป็นเหรียญสองด้านเข้าใจไหมมันจะให้ดีทั้งหมดเป็นไปไม่ได้มันก็มีทั้งดีไม่ดีควบคู่กันไปอะไรเงี้ย
มันสดใสขึ้นสดใสขึ้นพี่พลอย
ถ้ามันเป็นอะไรที่ดีก็สดใสขึ้นแน่นอนก็ขอให้ยาวนานค่ะขอให้
อ่า อ่า
มีเรียนรู้อะไรกันทุกวัน
ยาวนาน ค่ะ
เรื่องให้เรียนรู้กันในในทุกวันไหมครับพี่พลอย
โอ้ยตลอดเลย
เออ
พี่พลอยก่อนหน้านี้
มีตลอด
แต่ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องใจหายนิดนึงที่แบบว่าเหมือนงอนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นเออ
ค่ะ โอ้ยมันไม่ต้องตกใจจริงๆแล้วแบบเข้าใจว่าทุกคนเป็นห่วงเนาะแต่ว่าก็รู้ว่าทุกคนแบบตกใจเกินเบอร์ไง
เออ อืมอืม
มันก็แบบพลอยเองก็ผิดเองด้วยแหละที่พลอยก็แบบ ไม่รู้จะบ่นกับใครอะมันอยากอยากอยากจะแซะสักนิดนึงอะไรเงี้ยคือก็นิสัยไม่ดีอะ
อ่า
แต่ว่าวันนั้นอะพลอยคิดว่าพลอยมีสิทธิ์ เพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าวันนั้นเป็นวันเกิดพลอย
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าวันนั้นมันเป็นวันเกิดของพลอยแล้วก็มันเวลาก็ตีสี่ครึ่งแล้วพลอยแบบพลอยอยากอยู่กับเขาสองคนน่ะนึกออกไหมพลอยอยากแบบเออพักผ่อนเถอะไปอยู่ด้วยกันสองคนเถอะนอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็แบบเหมือนติดลมยังอยากอยู่กับเพื่อนๆต่อแล้วเราก็เลยแบบเหมือนน้อยใจแต่พลอยคิดว่าวันนั้นน่ะพลอยได้สิทธิ์นั้นนะเพราะวันเกิดพลอยไง
เออ
เออใช่ก็งอนนิดหน่อยค่ะไม่มีอะไรมันคบกันมันมีทะเลาะกันมีงอนกันอยู่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเราเองก็แบบ ดูนิสัยแค่ว่ามันใกล้เคียงกันนะ ใกล้เคียงกันนะ
เออแต่เขาก็มางอไหมคะเขามางอ
เออ สุดท้ายแล้วเขางอคือเขาจะแบบ คือเขาก็จะมีแบบ ดุพลอยบ้างอะไรบ้างดุดันนิดหน่อยแต่สุดท้ายแล้วเขาเห็นว่าเราแบบแซดจริงๆเขาก็งออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แฟนคลับใจหายเยอะเลยพี่พลอยตอนตอนนั้น
ก็เข้าใจแต่ว่าไม่ต้องเครียดมันคนเราคบกันมันก็ต้องมีงอนมีทะเลาะมันไม่มีใครคบกับใครไม่ทะเลาะอ่ะมันเป็นไปไม่ได้อ่ะมันก็ต้องมีบ้างแต่ขอโทษที่แบบเออพลอยก็ไม่น่าแบบ
เออ จ้ะ
ไปแซะเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ผิดเองแหละ
ใช้เวลาไม่นานใช่ไหมคะในการแบบว่าที่จะใจอ่อนให้อภัยเขา
โอ้ยแค่เขาบอกขอโทษแค่นี้ก็จบแล้ว
อ๋อ
จริงๆง่าย
ง่ายๆเลย เออดอกไม้ของหวานไม่ต้องมี
อืม
ๆไม่ต้อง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 ตั้งโต๊ะบูชาไม่ต้อง
เออ
ไม่ต้องตั้งโต๊ะหมู่บูชาคือแค่ง่ายๆคือแค่คำขอโทษคำเดียวแล้วเรารู้สึกผิดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็มีความหมายกับเรามากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พลอยรู้สึกไงบ้างเขาเคยสัมภาษณ์ว่าเขาปรับตัวเขาไม่อยากให้เรางอนเขาบอกอันเนี้ยพลอยไม่ชอบไม่อยากให้งอนไม่พูดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราดีใจไหมที่เรารู้สึกว่าปรับตัวไปกับเรา
โอ้
ขอบคุณค่ะเพราะก็ขอบคุณเพราะก็ปรับเยอะ
เออ
ไม่ต้องขอบคุณเขาจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะ เราเราจะมาเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครสักคนเนี่ยเราไม่อยากเปลี่ยนอยู่แล้วแต่ว่าเราจะปรับเปลี่ยนเพื่อให้เขามีความสุขขึ้นสบายใจขึ้นถ้าเขา แค่มีความรู้สึกที่จะพยายาม พยายามนะ
อืม
ทำได้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่พยายามทำให้เราอะเราก็ถือว่าเราขอบคุณเขามากๆแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วที่ผ่านมาเขาพยายามให้เราเห็นนะพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาทำเพื่อเรา
พอเห็นแล้วเขาพยายามพอเห็นมาพอเห็นเขาก็พยายามอยู่
อืมและทุกวันนี้เราก็บอกรักกันทุกวันไหมคะพี่พลอยครับบอกรักกันทุกวัน
แต่พอ ฮะ แล้วตัวเองมีแฟนตัวเองบอกทุกวันปะล่ะ ตัวเองก็บอกเหอะบอกปะ มันไม่มี
หนูไม่มีไง
ก็
โสดหมดเลยค่ะ
ก็หามาบอกแล้วว่าเลิกซื้อมาเออ ก็หา
ใครซื้อนะ
อันนี้เรียกว่าอาการคลั่งรักไหมคุณแม่
เออ
หาก็ ใช้ได้อะเอาเรื่องอยู่ไม่หรอกมัน มันมันก็ดูเวอร์ไปนิดนึงอะแต่ว่าเราก็แบบเพิ่งคบกันอะเนาะมันคบกันก็แบบแปดเก้าเดือนเองอะไรเงี้ยมันก็ยังแบบ บันฉ่ำอยู่โปรโมชั่นอยู่นึกออกปะแบบมันเป็นอะไรที่แบบ
อ่า
มันก็ ก็ยังไงดีอะพูดยังไงดีมันก้าวข้ามจากความเป็นเพื่อนมาสู่ relationship ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งมากขึ้น มันยังตื่นเต้นกันอยู่
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องดูยาวๆไปเพราะว่า คนเรามันเปลี่ยนทุกวันใช่ไหมแต่ว่าณวันที่เราจะแบบ
อืม
เป็นเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยมันต้องดูว่าเราจะเจริญเติบโตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนเปลี่ยนไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ จะทำให้ดีที่สุดแค่นี้ค่ะ
แต่พอรู้สึกไงว่าเราหักปากกาเซียนเพราะหลายคนบอกว่าแค่สามเดือนแต่อันนี้มันเก้าเดือนมันจะปีอีกแล้ว
เออ คนสบประมาทไปเยอะ
ตกเลขวิยะ
อ้าว
เออ
เขาบอกว่าอะไรนะสบประมาท
ไม่หลายคนบอกว่า
เออสมอง
ก็เดียว
แค่สามเดือนไงแต่นี่มันก็จะแบบเอ้ยเดี๋ยว
สามเดือนก็น่าจะไม่ไม่
ก็ก็ก็เออพลอยพลอยพลอยก็เห็นคนสบประประมาทเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรขอบคุณที่เป็นห่วงก็
จะเป็นซีรีส์
<laughs> ก็ไม่ก็คือพลอยไม่พลอยเข้าใจนะมันก็มีทั้งแบบเอ่อ คอมเมนต์ทั้ง negative positive อะไรอย่างเงี้ยแต่พลอยคิดว่า ความสุขมันหายากเหลือเกินอะในในตอนนี้แล้วยิ่งแบบพลอยอายุขนาดนี้แล้วพลอยยังได้เจอความสุขอยู่พลอยโชคดีจะสามเดือนสี่เดือนสองเดือนสองวันสองอาทิตย์ถ้ามันมีความสุขพลอยก็จะรับไว้นึกออกไหมมันไม่สำคัญหรอกว่ามันจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวก็เลิก มันมันไม่มีอะไรง่ายนะแต่จริงๆพลอยไม่ได้ตั้งใจที่จะคบใครเพื่อเลิกนะพลอยเองก็อยากมีความรักที่ดีความรักที่สวยงามเหมือนกับทุกๆคนเราก็คิดอย่างเดียวว่าเราจะแบบ ทำให้มันดีแค่นั้นพอแต่ถ้าวันหนึ่ง วันหนึ่งพลอยไม่สำประสบความสำเร็จตรงนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในชีวิตก็ อย่ากระลุมกระทืบพลอยแล้วกันนะคะพลอยเจ็บ <laughs> ใจดีกับพลอยหน่อยถ้าวันหนึ่งพลอยไม่ success ความรักขึ้นมาอีกครั้งอะไรเงี้ยก็ใจดีกับพลอยหน่อยละกันอะไรเงี้ยมันไม่มีใครอยากเจ็บหรอกค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่า อ่าแล้วว้าว
เอ้ย เขินอะ <laughs> ค่ะ